คือครั้งนี้คือรู้สึกว่าไม่รอดแล้ววันนี้แน่นอนเลยถึงขั้นบอกว่าแบบให้อยากให้วนเครื่องกลับได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบ
จริงเหรอ
อืม
ไม่ไหวจริง
อืม
เว้ยขวัญเอ้ยขวัญมา
ๆครับ ครับผม
ฉันเห็นข่าวฉันบอกคนอย่างแกเป็นอะไรวะ
โอ้โห
วันนั้นตกใจไหม
ทั้งเครื่องบินเลย
ตกใจ
หายเออ
ก่อนเพราะก่อนอันนี้ก็ไม่เคยเป็นเลยพี่
เออ
เออ
คืออยู่ดีๆมันก็เป็นขึ้นมาแต่ว่าเป็นก่อนหน้านั้นนะก่อนหน้านั้นคือตอนก่อนถ่ายโปสเตอร์คอนเสิร์ตเป็นคืนนั้นเลยแบบจะถ่ายงานใหญ่ละเป็นหายใจไม่สุดอย่างเงี้ยแล้วก็เลยไปหาหมอไปที่แบบเขาเรียกอะไรฉุกเฉิน
ก็หายใจไม่ออก อืม
แล้วก็ ให้ฉีดยาเป็นแบบเหมือนยาเกี่ยวกับกระเพาะอาหารอะไรเงี้ยก็ดีขึ้น
อืม
อืม
แล้วก็อีกวันหนึ่งไปทำงานกลับมาตอนกลางคืนเป็นอีกละ แต่เราก็หายเองตอนเช้าไปทำงาน
อืม อาการเดียวกัน
ใช่การเดียวกันตื่นเช้ามาไปทำงานกินข้าวเสร็จแล้วก็แต่งหน้าทำผมระหว่างแต่งหน้าก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันหายใจไม่สุดมันเหมือนติดอยู่ที่ตรงนี้อะไรเงี้ยก็
หายใจไม่ทั่วท้อง อืม
เหรอ
เลยไปหาหมอหมอก็บอกว่าอาจจะเป็นกรดไหลย้อนขึ้นมาพอเวลามันตีขึ้นมามันอาจจะเข้าหลอดลมทำให้แบบเหมือนเราแน่น
แน่น
มันแน่น
หน้าอกใช่อะไรเงี้ยแล้วก็ หลังจากนั้นก็ไม่เป็นอะไรไปหาหมอก็หายไป4 วันไปทำงานที่มาเลเซีย
อืม
ระหว่างบินกลับขึ้นเครื่องมาประเทศไทยเอาละมาอีกละ
มีอาการเดิม
อ่าฮะ
อยู่เครื่อง delay รออยู่ตั้งนานไม่เห็นจะเป็นอะไร
แต่เครื่องจะขึ้น
อืม
พอขึ้นแล้วเป็นก็เลยแบบ
แล้วเป็น
อ๋อ
ก็เลย
เครื่องแลนหรือเครื่อง
กำลังขึ้น
กำลังขึ้น
กำลังจะ take off
พี่ครับ เอาเครื่องลงได้ไหม <laughs> อย่าง
จริง
จริงเหรอบอกเขา
นี้เลยแบบพี่แจ้งแบบ
เหรอ
อย่างนี้เลย
แกไปขอเขาเอาเครื่องลงจริงเหรอ
พี่เครื่อง คือผมไม่ไหวแล้วแบบพี่แจ้งบอกแบบผู้จัดการบอกเขาเอาเครื่องลงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราแบบรู้สึกเหมือนจะ
อ่า
หาย
ตายพี่มันเหมือนจะตายนะตอนนั้นน้ำตาคลอหันไปบอก
แล้วหัวใจเต้นเร็วไหม
อ๋อเหรออันนี้ฉันไม่รู้คือหมายถึงเครื่องกำลังจะขึ้นอย่างนี้
เครื่องกำลังจะขึ้นไม่ใช่ตอนลงพี่
ปรากฏว่าไปบอกผู้จัดการช่วยผมหน่อยเถอะ
แบบว่าแบบพี่ช่วยหน่อยได้ไหมแบบคือบอกพี่แจงให้บอกเขาบอกว่า
เอาเครื่องลง
อ่า
เอาเครื่องลงได้ไหมหรือแบบย้อนกลับเพราะว่าไอยาที่พ่นให้หลอดลมมันหายใจสะดวกขึ้นอยู่
อ่าฮะ
อืม
ข้างใต้เครื่อง
แล้วเครื่องเขาทำให้ไหม
จะทำเหรอฮะไม่ได้เขา
มันทำไม่ได้
มันไม่ได้แล้ว
ต้องเช็คเขามีมาตรการของเขาใช่เ
เออ
ใช่
ขาก็ประกาศเรียกหมอ
อืม
ออกมาแบบใครที่เป็นหมอมี
เออ
certificate ว่าเป็นหมอให้มาตรงนั้นอะไรเงี้ย
อืม โชว์ตัวก่อน
มาดูแลนิดนึง
ใช่นะตอนนั้นคือแบบเหมือนหายใจแบบไม่สุดแล้วแบบมือชานิ้วชา
อืม
หูชาหันไปบอกพี่แจงว่าแบบ ถ้ากอบตายนะ แล้วก็หยุดว่ากูไม่อยากตายนี่หว่า
อ๋อ อ๋อมีอาการชาตามมาด้วย
ใช่ใช่
หายใจไม่ออก
แต่ไอ้ไม้ไม่สบายไอ้ไม้เป็นหอบไม่ใช่เหรอ
ไม่ เคยเป็นบ้างตอนเด็กๆครับ
ไอ้ไม้เป็นตอนเด็กๆ
ใช่
อืม
แต่ไอ้นี่ตอนเด็กๆไอ้นี่แข็งแรง
ไม่เป็นไรเลย
ไอ้นี่แข็งแรง
อืม
ฮะ
อืม
อ่า
ว่ามันเป็นตอนแก่
ก็ไม่แก่ขนาดนั้นครับพี่
แล้วพอลงเครื่องเสร็จได้ไปหาหมอต่อเลยไหม
ลงเครื่องเสร็จคือหายเพราะว่ามีหมอบนเครื่องพอดี
หมอบนเครื่องเขาทำไงให้หนู
อ่า
เขาบอกเขาทำอะไรบ้าง
แล้วเขาก็เหมือนแบบให้ลองกินน้ำส้มแล้วน้ำส้มมันไปเข้าไปช่วยเพราะเขาจิ้มหน้าอกก๊อฟอะเหมือนจิ้มกดๆดูแล้วเหมือนแบบเราเสียดตรงเนี้ยเขาก็เลยบอกว่ามันอาจจะมีแบคทีเรียตัวหนึ่งที่ชื่ออะไรไม่รู้ก๊อฟจำชื่อไม่ได้แล้วมันแบบ
เอ อ
pylori สักอย่างที่
อ่าอ่า
เรามีแต่เกิดแต่ว่า
อ่า
ไม่รู้
คือถ้าเราร่างกายอ่อนแอมันจะตีขึ้นมาหรืออาจจะ
ตีขึ้นมา
อะฮะ
เกิดจาก infection ต่างๆอะไรก็ตามอะไรเงี้ยมันอาจจะเพิ่งมากระทบอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นหลังกินข้าว
อืม
โอ้นี่เหมือนในหนังเลยเนาะคือแบบมีประกาศปุ๊บมีหมอดูอยู่พอดีเลยอะ
หรืออะไรเงี้ย ใช่ใช่แล้ว
คือใน flight นั้นเป็นกฎการบินใช่ไหมล่ะถ้ามีผู้ป่วยจะต้องประกาศหาหมอ
ใช่ ใช่ประกาศหาหมอ
ใช่
ปรากฏว่าเราได้ใช้ออกซิเจนนั่นแหละประคองมาตลอด
ตอนแรกขอออกซิเจนต่อขอออกซิเจนก่อนแต่พอตอนหลังคือหมอเขารู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่ได้เป็นอะไรที่ต้องใช้ออกซิเจนเขาให้เอาออกซิเจนออก
อืม
อืม
เราจะได้หายใจสะดวกมากขึ้นอะไร
อ
อะฮะหายใจเอง
เงี้ยครับ
ืม
ได้อะไรอย่างงี้
ใช่ครับ
ค่ะอืม
อ๋อ โอ้โฮก็ผ่านมาได้
ไม่เคยเป็นอย่างนี้
ไม่เคยเป็นแบบคือครั้งนี้คือรู้สึกว่าแบบ
โอ้โฮ
เฉียดฉิวแบบเป็นความรู้สึกแบบรู้สึกว่าเฮ้ยกูไม่รอดแล้ววันเนี้ยแน่นอนเลยถึงขั้นบอกว่าแบบให้อยากให้วนเครื่องกลับได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบ
จริงเหรอ
อืม
ไม่ไหวจริง
อืม
มันเป็น panic เพราะน้องเป็น panic
ๆอาจจะมีส่วน panic มาผสมด้วย
มาช่วยด้วยอืมมาผสม
อืม
ไม่ช่วย
ไม่ใช่ช่วยใช้คำว่ามาผสมด้วยอืม
<laughs> ช่วยให้แย่ลง มา
เกิดอาการ
ผสมด้วยเพราะว่าเป็นคนแบบกลัวเครื่องบินนิดหน่อยเพราะว่าเคยนั่งแล้วตกหลุมอากาศทีนึงแบบแรง
อา
ที่ไหน
มากที่ยุโรปนานแล้วตกหลุมอากาศแล้ว
อะฮะอา
ก็เลยกลัว
หลังจากนั้นอ่ะพี่ เวลาเครื่องสั่นนิดเดียวคือแบบ
ตกใจ
ต้องกุมมือใครสักคนเลยอ่ะคือแบบ
จริงเห
ใช่
เออพี่ขนาด
รอ
อา
นั้นมันอาจจะแล้วพอมันจะขึ้นแล้วมันไม่รู้ตัวมั้งว่าเรากลัวอะไรเงี้ยก็เลย panic ขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
มันเป็นมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้ว
ใช่
อื
ฮะเฮ้ย panic ไม่ได้เป็นตั้งแต่เด็ก
ม
เพิ่ง
คือ
เพิ่งเริ่มเพิ่งเป็น
มาเป็น
เพิ่งก็ไม่แน่ใจว่ามันคือ panic หรือเปล่าด้วยซ้ำมันอาจจะเป็นไฮเอ้ยหมอเขาเรียกว่า hyperventilation
อืม
การที่แบบมันชาเพราะว่าพอมันหายแล้วพอลงเครื่องมาปุ๊บไปโรงพยาบาลต่อเพราะว่ากลับมาคราวนี้
อืม อืม
อืม
คือเป็นหนักกว่าเดิมเริ่มเหมือนเป็นกีบแล้วแบบคือแบบโอ้แล้วแบบหายใจไม่ออกเขาให้ยาคลายเครียดก็เลยแบบดี
ใช่
ดีขึ้น
ขึ้นแล้วก็ฉุบภาพตัด
เพราะว่า เออ
หลับ
กำลังนั่งจ้องหน้ามันอยู่
อืม
ครับ
ทำไมยิ่งโตมันหน้ามันยิ่งเหมือนไอ้ไม้วะ
<laughs> ก็พี่น้องกันไงมด
จริงเหรอก็พี่น้องกันน่ะ
<laughs> เขาเกิด
เนาะ
เขาพี่น้องกัน
เขาเกิดมาก่อนไง
เมื่อก่อนหน้ามันจะต้องไอ้ไม้จะหน้าใหญ่กว่าหน่อยไอ้ตัวนี้จะหน้าเล็ก
อา เออ
เขาพี่น้องกัน
แหม โถเราก็
ไหมหน้าเล็กหรือเปล่าก๊อฟหน้าใหญ่หรือเปล่า
เออเหมือนเหรอเหมือนไม้เหรอเหมือนไม้คล้ายๆไม้
ๆเหมือนไม้เลยอะ เออ
นะฮะ
หมอดีครับหมอดี
อา
ลอง ลอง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 
ไม่หรอกเขาแก
<laughs>
ลอง
กินกาแฟหลายๆแก้วมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ด้วยกาแฟที่มีคาเฟอีนเยอะ
อ๋อรับกาเฟอีนเยอะอย่างงี้เหรอ
จริงเหรอ
ๆไม่รู้ก็เขาเขียนมาเนี่ย
เวลาหัวใจเต้นเร็วอ่ะ
เอาจริงเหรอ
อะฮะ
เออ
เพราะว่าจริงๆหลังๆก็เริ่มแบบมีกินกาแฟแบบวันละแก้วสองแก้วบ้าง
อ๋อก็ยังน้อย
อ๋อยังน้อย
อะไรเงี้ยครับเอาเหรอ
อ๋อแต่ถือว่าน้อย
อะฮะ
น้อยฮะ
อืม
พี่มดดำกินวันละ 7-8
แก้วสองแก้ว
โอ้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแล้ว
แก้ว
อุ้ย
อืม
แต่ตอนนี้ก็เลี่ยงตอนนี้ก็
มดดำ
ตีสี่ยังเดินรอบบ้านอยู่เลยนะ
เลี่ยง ตอนนี้พยายาม healthy ขึ้นแบบบอกตัวเองว่าแบบวันหนึ่งต้องพยายามมื้อหนึ่งต้องกินผักให้ได้อะไร
อา
อ๋ออันนี้ไม่กินผักตั้งแต่
เงี้ยครับ
ไม่กินผัก
เด็ก
ใช่ใช่คือกินได้แต่ว่าเลี่ยงเวลาเปิดสั่งไอแอปมือถือมันก็จะขึ้นมาว่าจะกินผักแล้วอ่ะมึงโปรโมทเนื้อทำไมเนี่ย
เลย อา
นะซื้อเนื้อดีกว่า
อาซื้อเนื้อดีกว่า
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> เลยผักไปเลยเรียบร้อย
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.